สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมาพบกับอาจารย์ขาวเรื่องเล่าชาวบ้าน วันนี้ก่อง Channel ชวนผมมา หน้าวิหารพระมงคลบพิตร แกก็อยากจะให้เล่าสู่ฟังในช่วงอยุธยามรดกโลก ใครมาเที่ยวอยุธยามรดกโลกแล้วจะต้องเดินทางมาสักการะ พระกลางเมืองครับแล้วก็เป็นมงคลของชีวิต เรียกว่ากราบพระมงคลบพิตร ด้านหลังผมเนี่ยใหญ่เนี่ยยังไม่ได้พระนี่เขาเรียกวิหารพระมงคลบพิตรวิหารมงคลบพิตรก็เป็นที่สร้าง ครอบพระมงคลบพิตรพระมงคลบพิตรเป็นพระที่สร้างด้วย แกนกลางเนี่ย ก่ออิฐถือปูนและก็หุ้มด้วยทองสำริด เป็นองค์ใหญ่องค์หนึ่งของประเทศไทยถ้าสมัยในอยุธยาก็ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คือหุ้มด้วยผิวหนังท่านศีรษะท่านเนี่ยหุ้มด้วยสำริดคือหล่อทีละตอนละตอนเทคโนโลยีการก่อสร้างนั้น ถือว่าล้ำยุคมากในสมัยอยุธยาตอนต้นเดิมเนี่ยนะครับพระมงคลบพิตรถูกสร้างขึ้นเนี่ยกลางแจ้ง ไม่ใช่ตั้งไว้ปัจจุบันด้วยตั้งอยู่ด้านหน้านู่นนะครับ คือ ทูตานุทูตหรือพระบรมวงศานุวงศ์จากต่างประเทศจะเข้าสู่พระบรมทางซ้ายมือนี่คือวัดพระศรีสรรเพชญ นะครับแผนกล้องไปได้ วัดพระศรีสรรเพชญก็เป็นสัญลักษณ์ของกรุงศรีอยุธยาก็คือมีเจดีย์สามองค์ งั้นพระมงคลบพิตรก็อยู่ริมสนามหลวงของกรุงศรีอยุธยาครับใครเดินทางถนนพระศรีสรรเพชญเข้ามาประตูชัยปัจจุบันก็โรงพยาบาลถนนศรีเพชรก็เป็นถนนรับทูตานุทูตเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา งั้นทูตานุทูตหรือแขกบ้านแขกเมืองมาก็ต้องสักการะพระมงคลบพิตรนะครับเราก็สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นเป็นพระพุทธรูปกลางแจ้งนะครับ ตอนนี้ในยุคของ พระเจ้าทรงธรรมนั้นทรงโปรดให้ชะลอชะลอหมายถึงว่าย้ายจากท่านเนี่ยมาประดิษฐานปัจจุบันก็ยังกลางแจ้งอยู่ นะครับแล้วก็เกิดการสร้างเป็นลักษณะมณฑปก็นึกถึงมณฑปก็คือสี่ด้าน เหมือนพระพุทธบาทนะครับ บังแดดบังฝนให้ท่าน และในยุคของพระเจ้าเสือก็เกิด ฟ้าผ่าสมัยก่อนเขาจะลงรักปิดทองแล้วก็ทำยอด หล่อด้วยโลหะฟ้าก็ผ่าเกิดไฟไหม้ทำให้เกิดการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในสมัย พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ให้สร้างเป็นทรงวิหารอย่างปัจจุบันเนี่ยครับ ที่เราเห็น ดังนั้นเมื่อกรุงศรีอยุธยาแตก วิหารพระมงคลบพิตรก็เป็นหนึ่งในศาสนสถานที่ต้องถูกทำลายไป ก็เรียนว่าการสำลอกทองคำว่าสำลอกทองคือการใช้ไฟเผา ปราสาทราชวังเนี่ยครับทองคำในสมัยอยุธยานั้นก็จะลงรักปิดทอง ทองก็จะหลอมละลายไหลรวมมากันเป็นก้อนแต่ตัวองค์พระมงคลบพิตรนั้นเป็น เป็นสำริดคือเนื้อหล่อสำริดไฟเผาก็ยังคงสภาพอยู่อย่างนั้น ก็ ในช่วง กรุงศรีอยุธยาแตกไปแล้วพระมงคลบพิตรก็ถูกเผาล้างตากแดดตากลม อยู่นะครับแล้วก็ในสมัยรัชกาลที่ห้านั้นภาพ วิหารมงคลบพิตรออกสู่สายตาชาวโลกเพราะว่า ท่าน ทูต ที่เดินทางมาจาก เยอรมัน และก็รัสเซียนะครับขี่ช้างชมโบราณสถานก็มีการบันทึกภาพออกไปเผยแพร่ในประเทศอังกฤษและในยุโรปทำให้ภาพของวิหารมงคลบพิตรนั้นเป็นความสัมพันธไมตรีระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเยอรมันและก็รัสเซีย งั้นภาพนั้นก็เป็นต้นกำเนิดให้เกิด ปางช้างอยุธยาเนี่ยครับคือการนั่งช้างชมโบราณสถาน หลังจากนั้นนะครับเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับพระยาโบราณราชธานินก็ มีการยื่นต่อรัฐบาลว่าจะมีการบูรณะวิหารมงคลบพิตรให้กลับคืนมา และในยุคนั้นก็มีการขุดพบ พระพุทธรูปในพระอุระในอกด้านขวาท่านนะครับ เป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยามากมาย ปัจจุบันรัฐบาลก็เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาและส่วนหนึ่งก็ไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกรุงเทพ ก็เรียนท่านว่า พระมงคลบพิตรนั้น หลังจากกรุงศรีอยุธยาแตกก็ตากแดดตากลมอยู่จนครบถ้วน แล้วก็มีการบูรณะใหญ่ในสมัยรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามสมัยนั้นมีการก่อตั้งกระทรวงวัฒนธรรม พบกับในช่วงนั้น เป็นเรียกว่ากึ่งพุทธศตวรรษครบปี สองพันห้าร้อย ก็คือมีการจัดสร้างพุทธมณฑลและนิมนต์พระเถรานุเถระพระเกจิทั่วประเทศ จัดพุทธาภิเษก พระพุทธรูปปางยืนนะครับปางลีลาที่พุทธมณฑลน่ะเป็นที่ลำลือแล้วก็ ยุคนั้น นายพลอุนุนายพลอุนุก็เป็นผู้นำประเทศพม่าเดินทางมาประเทศไทยมากรุงศรีอยุธยามาทำพิธีขอขมากรรมและก็มอบเงินให้กับรัฐบาลไทยเรา สองแสน บาทในการบูรณะปฏิสังขรณ์วิหารพระมงคลบพิตร เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เป็นผู้สเก็ต เป็นสถาปนิกนะครับเป็นการร่างแบบให้ กลับย้อนไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ทำให้เราเห็นการบูรณะปฏิสังขรณ์ วิหารมงคลบพิตรนั้นกลับคืนมาพอวิหารกลับคืนมาก็มีการบูรณะซ่อมองค์พระมงคลบพิตรนะครับเดิมพระมงคลบพิตรนั้นอยู่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ก็งดงามอย่างนี้นะครับตรงนี้จะเป็นที่วงเวียนนักท่องเที่ยวจะต้องขับรถเข้ามาแล้วก็เป็นวงเวียนส่วนด้านขวาของผมก็จะเป็นร้านค้าเป็นร้อยๆร้านนะครับใครมาอยุธยาเนี่ยมากราบพระมงคลบพิตรรถบัสมาจอดตรงนี้นะครับก็จะมี สินค้าอาหารของที่ระลึกหนึ่งข้าวเกรียบกุ้ง สองก็คือพุทรากวน นะครับนี่เป็นขนมแล้วก็โรตีสายไหมและที่สำคัญคนก็จะมาหาพระสมเด็จ พระกุเก่าอยุธยาก็มีการจำหน่ายร้านค้าวัตถุมงคล แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับสมเด็จพระสังฆราช วาดนะครับ เพราะสมเด็จพระสังฆราชอริยวงศาคตยานสมเด็จวาดเนี่ยท่านเป็นชาวอยุธยาท่านก็มีดำริที่จะเชิญชวนพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคน ปิดทองพระมงคลบพิตรปัจจุบันพระมงคลบพิตรนั้นมีองค์เป็นสีทองว่าเกิดจากสมเด็จพระสังฆราชเป็นผู้นำในการทำและปัจจุบันนี้ก็ตั้งเป็นมูลนิธินะครับหลังจากปี สองพันห้าร้อย มาเนี่ยนะครับ ข้าราชการพ่อค้าข้าบดีตั้งเป็นมูลนิธิพระมงคลบพิตรมูลนิธิก็นำเงินจาก การเช่าบูชาหรือมาสักการะเนี่ย ก็บูรณปฏิสังขรณ์ วิหารพระมงคลบพิตรดังนั้นก็เลยกลายเป็นคอนเซปต์ว่า ใครมาอยุธยามรดกโลกแล้วจะต้องมากราบพระกลางเมือง และจะเป็นมงคลชีวิตได้มากราบครั้งหนึ่งในชีวิตได้มากราบพระมงคลชีวิตชีวิตจะมีความสุขจะมีความเจริญดังนั้นพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั่วประเทศพุทธศาสนิกชนต้องเดินทางมาอยุธยาและก็มากราบสักการะ ชีวิตอันจะเป็นมงคล ดังนั้นวันนี้ หนึ่งในโบราณสถาน ของอยุธยามรดกโลกที่ยังคงงดงามและก็ภาพนี้ออกไปสู่สายตาชาวโลกก็คือพระมงคลบพิตรพระกลางเมืองครับช่วงนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ กี่นาที
เจ็ดนา